สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้มาสายๆคือกันเนาะจ้าเจ็บสิมาประเภทแบบหนึ่งทุ่มตลอดเลยพี่น้องหนึ่งทุ่มของฟินแลนด์เนาะจ้ะตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มตรงแล้วจ้ะนั่งรถในรถอยู่กำลังสิไปอิเกียเด้อพี่น้องอิเกียเนี่ยก็เป็นแบบ มันเป็นห้างแบบว่าของของใช้ในครัวเรือนเนาะจ้ะหมู่เจี๊ยบสิไปหาซื้อของ เอาไว้มาตกแต่งบ้านพี่น้องหรือไปซื้อแก้วซื้อพวกอย่างสีของใส่มันก็ ราคาตับจับต้องได้นะพี่น้องราคาแบบบ่แพงแฮงเนาะจ้ะภาพอีกอาจจะสลัวสลัวแน่เนาะพี่น้องเพราะข้างนอกมันก็สิเริ่มมืดแล้วนั่นเลยก็มากันทั้งเบิดเนาะจ้ะแม็กแล้วก็แฟนแล้วก็เอมินเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจะจะให้ดูนะครับเด้ๆพี่น้องลูกชายลูกชายก็มานำแต่ว่าช่วงนี้สิเริ่มสิเริ่มหนาวหน่อยนึงเนาะจ้ะหนาวแบบมันก็ไปว่าหนาวแฮงแต่ว่าสำหรับเด็กน้อยเขาก็ย่านเขาบ่สบายเนาะจะก็สิใส่หมวกให้เขานั่นเด้หมวกแบบว่าบ้านเขาก็คล้ายๆหมวกอีโมงแม่พี่น้อง แต่ว่าภาษาไทยจะบ่ฮู้ว่าเป็นเขินมาหมวกอีหยังเนาะแบบว่าบ่ให้ลมลมถูกหูเนาะจ้ะเขาจะเขาจะได้บ่หนาวนะ อันนี้เราก็ใส่เสื้อแขนนงแขนยาวให้เขาเสื้อแขนเสื้อแขนยาวนี่ก็เอ่อลูกพี่ลูกน้องเขาให้มาเนาะจ้ะนี่เขาให้มาเขาบ่ได้ใส่แล้ว ลูกเขาใหญ่แล้วประมาณตอนนี้ลูกเขาก็หนึ่งหนึ่งขวบเนาะจ้ะหนึ่งขวบกับสี่ขวบ เขาก็เก็บอันเก่าๆมาให้เจี๊ยบเจี๊ยบก็เอามาให้ลูกใส่แล้วก็บ่วันใดสักมื้อหนึ่งแบบไม่พฤหัสก็วันศุกร์สิไปห้างเนาะจะไปหาซื้อถุงมือให้ลูกเพราะว่าตั้งแต่เอมินออกนี่เจี๊ยบยังบ่ได้ซื้อถุงมือให้เพิ่นเลยนั่นแหละเจี๊ยบสิไปหาซื้อเพราะว่าถ้าพาเขาออกไปย่างข้างนอกจั่งซี้น่ะสิได้ใส่เขาเขาสิได้บ่หนาวเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นก่อนออกมาก็ให้กินนมเรียบร้อยแล้วหน้าเขาก็เริ่มเซาแดงแล้วพี่น้องตั้งแต่ไปบ้านแม่ย่าเลยโทรศัพท์โทรศัพท์เจียวเอ้ยนั่นเลยตั้งแต่ไปบ้านแม่ย่าแล้วพี่น้อง เขาบ่ฮู้ว่าเขาแพ้หยังหรือแบบ เขามักเล่นน้ำลายไงแบบแขวข้างเทิงจะว่าเขาหนาสิกำลังเริ่มออก แขวข้างเทิงน่ะเหมือนน่าจะกำลังออกแล้วมันเฮ็ดให้แบบเขาเล่นน้ำลายเนาะจ้ะนั่นเด้นี่แม่แม่ก็นั่งข้างหน้าพี่น้องแต่ว่างวดนี้มื้อเจี๊ยบไป มันมีอิเกียอิเกียแบบใกล้บ้านเจี๊ยบแล้วก็ อิเกียอีกข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ไกลหรอกจังหวัดหนึ่งก็ประมาณขี่รถยี่สิบนาทีเนาะจ้ะนั่นแหละเจี๊ยบสิไปทางพุ่นเจี๊ยบบ่ได้ไปไกลบ้านเนาะจ้ะส่วนมากแฟน แฟนสิพาไปทางพุ่นเนาะจ้ะแต่ว่าเขาไปในอิเกียเจี๊ยบอาจสิบ่ได้ถ่ายหลายเนาะพี่น้องถ่ายแบบว่าเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าหมู่เจี๊ยบก็ต้องย่างหาซื้อของคือกันนะจ๊ะแต่ว่าก็สิพยายามถ่ายได้หลายที่สุดเนาะจ้ะอันนี้โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นั้นเนาะจ้า นี่เลยพี่น้อง เราก็มาถึงข้างหน้าอิเกียแล้ว ทางเขา
Now enter the roundabout and take the first exit.
ประเทศ ประเทศไทยน่าสิมีเนาะแต่น่าสิมีแบบในกรุงเทพหรือเปล่าเจี๊ยบก็บ่แน่ใจนะเจี๊ยบเคยเบิ่งใน TikTok แล้วแบบบางคนเขาก็ไปซื้อของในอิเกียเนาะจ้ะ แต่ก่อนเจี๊ยบก็บ่รู้ดอกพี่น้องว่าอิเกียคือหยัง แต่ก็บ่ได้บ่ค่อยได้มาบ่อยนานๆมาเทื่อหนึ่ง เบิ่งลูกชายเพิ่นดูจุกหลอกเนาะจ้ะเอาออกเอาเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเด้เขาก็ในนี้เขาสิมีพวกศูนย์ อาหงอาหาร
Now turn right to stay on Kurskupaka.
เนาะจ้ะ เพิ่นเด้ ตอนนี้เราก็จะหาที่จอดรถนะคะ แม็กก็มาด้วย แต่ว่า
Now turn
แต่ว่าเราจะไม่นานนะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องพาหมาไปย่างเนาะจ้ะ
Now turn right.
ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้เข้ามาข้างในแล้วพี่น้องนี่เด้ เนี่ยมันจะมีแบบ การตกแต่งห้องเนาะพี่น้อง การแบบ ตกแต่งบ้านห้องครัวห้องหยังโต๊ะกับข้าวจั่งซี้มันก็สิเฮ็ดให้เราแบบอยากจัดตามเนาะจ้ะ งามเนาะ แบบเนี้ยเจี๊ยบเจี๊ยบอยากได้แบบเนี้ย จัดในห้อง อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยมีคนแล้วจ้ะ มันค่ำแล้ว อืม อันนี้ก็ครัว เก๋ดีพี่น้อง อืม อันนี้พวกโซฟา เนี่ยมันก็เป็นพวกแบบ อันนี้ชั้นจะมาชั้นข้างเทิงเด้อพี่น้อง เนี่ย อันนี้ห้องนั่งเล่นแบบเนี้ย น่ารักมาก อืม ผ้ามงผ้าม่านเนาะ เวลาเจ็บมาจั่งซี้เจี๊ยบอยากได้อยากได้หมายถึงแบบ อยากจัดบ้านคือเขานะพี่น้อง เนี่ยแบบเนี้ยมีทีวีแล้วก็จัดแบบนี้ เนี่ย อืม แฟนไปข้างหน้าแล้ว อันนี้ตู้โชว์เนาะพี่น้อง เนี่ย ตู้โชว์แบบไว้โชว์แก้วโชว์หยังเนาะจ้ะ โชว์ของ อืม อันนี้พวกแบบพวกไว้สำหรับแขวนแจ็คเก็ตเนาะพี่น้องทางประตูเขานะจ๊ะ เจ็บก็ซื้อมาจากอิเกียนะพี่น้องอยู่บ้านก็จั่งซี้แหละสีนี้เลย สีดำ ลูกชาย อันนี้ก็เตียงนอนพวกเตียงนอนห้องนอนนะจ๊ะ อืม สวยมาก อันนี้ก็เตียงสำหรับเด็กน้อยพี่น้องเด้ๆพวกตรงตุ๊กตุงตุ๊กตาเนาะจ้ะ อันนี้สำหรับเด็กน้อย อืม อืม เตียงเด็กน้อยสี่ห้าปีนะพี่น้อง อืม ตุ๊กตาอะไรครับ พวกแก้วน้ำพวกจานพลาสติกเนาะพี่น้อง สำหรับทารกกินข้าวนี่เลย ช้อนก็มี ตุ๊กตา อันนี้ของเล่น ห้อยตามเตียงนอนเนาะจ้ะ ให้ทารกเขาได้แนม ผ้า ผ้าขนหนูอาบน้ำ มีหลายอย่างนะ อันนี้ ชักโครกเล็กน้อย มีหลายอย่างพี่น้อง อันนี้เจ็บมาชั้นล่างนะพี่น้อง ถ้วยชามจานเนาะจ้ะ ตกแต่งบ้าน ตอนนี้เจ๊ก็ได้ซื้อของเสร็จแล้วพี่น้องอันนี้ ได้พวกหมอนตะแคงเนาะจ้ะแล้วก็ได้ต้นไม้นะพี่น้อง ไอ้ยาวๆสีขาวๆนี่ต้นไม้ปลอม <laughs> ตอนนี้แฟนก็ สั่งฮอทดอก ว้ายมินยำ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  <laughs> นี่เด็กพี่น้องแฟนเจ็บซื้อเนาะจ้ะฮอทดอก อยู่อิเกียเนาะ ป๊าดพี่น้องตอนนี้ออกมา ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วจ้ะ มืดแล้ว ตอนแรกหมู่เจี๊ยบว่าย่างข้างย่างข้างในนั่นแป๊บเดียว บัดย่างออกมาแล้วมืดแล้ว แต่ว่าแม็กอยู่ข้างในรถนั่นบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าเราเปิดโหมดโหมดสุนัขอยู่ในรถเนาะจ้ะ ของแฟน ต้นไม้ปลอมเนาะพี่น้องมาจับซื้อ <laughs> เอาไปตกแต่งห้องแล้วจ้ะ รถก็จอดอยู่พู้น เอมินก็บ่ยอมนอนเลย วันนี้เพิ่นโตะเพิ่นตื่นนอนประมาณหกหกโมงแลงนะจ๊ะ คือสินอนอิ่ม ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ลงมาจากรถแล้วพี่น้อง แฟนกับหมู่เพิ่นก็พากันเอาหมาออกไปย่างต่อเนาะจ้ะ เอมินก็หลับคือเก่า อืม เพิ่นก็มีหมากันเนาะพี่น้อง หมาเพิ่นเชื่องเชื่อง บ่ต้องใช้สายจูงเลยแต่ว่าแต่ถ้ามีหมาอิหยังเขาก็สิใช้สายจูงมันเนาะจ้ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนำด้วยจ้าพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบายไปเลยจ้า